สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเอย่าค่ะก็จะมานำเสนอเนื้อหานะคะ วิชาภาษาไทยต่อจากตอนที่แล้วค่ะ ตอนที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องประโยคสามัญไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องต่อมาค่ะ ก็คือเรื่องประโยคซ้อนนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสไลด์น่ารักน่ารักนะคะ จากเพจภาษาไทยไม่จักกระเดียมค่ะ ในเรื่องของ ประโยคนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันตามหลักบรรทัดฐานภาษาไทยนะคะ แล้วก็นักเรียนที่อยู่ในคาบเรียนออนไลน์กับครูวันนี้คือชั้นม.3/10 นั่นเองค่ะ ทบทวนกันนิดหนึ่งค่ะเด็กๆ ถ้าพูดเรื่องพูดถึงชนิดของประโยคจำได้ไหมคะว่าประโยคมีกี่ชนิดอะไรบ้างค่ะ
มีสามชนิดค่ะ มีประโยคสามัญค่ะ ประโยคซ้อนแล้วก็ประโยครวมค่ะ
เก่งมากๆยังจำได้นะคะ มี3ชนิดก็คือประโยคสามัญหรือว่าประโยคพื้นฐานนะคะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้ว แล้วก็วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนประโยคซ้อนนะคะ ประโยคซ้อน แล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นประโยครวม ก็จะไปอยู่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ประโยคสามัญเนอะเรียนไปแล้วนะคะ ประโยคสามัญก็ง่ายๆ ก็คือจะมีนามวลีทำหน้าที่เป็นประธาน กริยาวลีทำหน้าที่เป็นภาคแสดง ประโยคสามัญจะมี2แบบก็คือมีแบบกริยาเดียว แล้วก็หลายกริยา อันนี้สรุป นะคะวันนี้เรามาขึ้นเรื่องนี้ค่ะ ประโยคซ้อนนะคะ <coughs> ประโยคซ้อนเนี่ย มันจะเป็น มีประโยคหลักเรียกว่ามุขยประโยคกับประโยคย่อยเรียกว่าอนุประโยคนะคะ มุขยประโยคเนี่ยวิธีการจำนะคะ ให้นึกถึงคำว่าประมุขค่ะ ประมุขคือใคร ประมุขของแผ่นดินอย่างเงี้ย ประมุขคือใครคะ
พระมหากษัตริย์หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ ประมุขคือพระมหากษัตริย์ คือผู้ที่ปกครองแผ่นดินก็คือเป็นหลัก มุขยประโยคก็คือประโยคที่เป็นหลัก นะคะ เหมือนกับประมุขอะค่ะ ประมุขก็คือเป็นหลัก คราวนี้มุขยประโยคก็คือประโยคหลักนะคะ ต่อไปมีอีกคำหนึ่งอนุประโยคนะคะ อนุคำนี้มันเป็นคำนำหน้าเนอะ มันแปลว่าน้อยภายหลังตาม อย่างเช่นคำว่าอนุภรรยาก็คือ ใครคะ อนุภรรยา รู้จักอนุภรรยาไหม อนุภรรยาคือภรรยาน้อยเมียน้อยนะคะดังนั้นอนุประโยคก็คือเป็นประโยคย่อยนะคะเป็นประโยคย่อย ประโยคซ้อนจะประกอบไปด้วยมุขยประโยคคือประโยคหลักและอนุประโยคคือประโยคย่อยนะคะประโยคย่อยคราวนี้แล้วทำไมมีประโยคหลักมีประโยคย่อยนะคะประโยคซ้อนเนี่ยมันจะเป็นการใช้ประโยค มาขยายประโยคนำประโยคย่อยมาขยายประโยคหลัก นำอนุประโยคมาขยายมุขยประโยคนะคะซึ่งมันจะต่างจากประโยคสามัญประโยคสามัญเนี่ยเราใช้แค่คำหรือกลุ่มคำมาขยาย องค์ประกอบในประโยค เราใช้แค่คำหรือกลุ่มคำมาขยายองค์ประกอบในประโยคแต่ประโยคซ้อนสิ่งที่นำมาขยายไม่ใช่คำหรือกลุ่มคำแต่ใช้ประโยคมาขยายประโยค นะคะนึกถึงภาพครูเอย่าขับมอเตอร์ไซค์นะคะก็เป็นประโยค แบบประโยคสามัญขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวครูเป็นหลักครูขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ แล้ว ก็มีคนอยากมาซ้อนทิตาภาหัวหน้าห้องบอกอยากซ้อนมอเตอร์ไซค์ครูเอย่าทิตาภาก็มาขอซ้อนท้ายครูเอย่า มอเตอร์ไซค์ยังไปได้ไหมคะ
ไปได้ค่ะ
ไปได้มีคนซ้อนก็ไปได้นะคะคราวนี้ทิตาภาบอกอุ้ยนั่งหลังมันมองไม่เห็นวิวเลยครูเอย่าหนูขอไปนั่งหน้าได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ดังนั้นอนุประโยคหรือประโยคย่อยนะคะจะอยู่หน้าจะอยู่หลังหรือจะอยู่หน้าข้อความก็ได้นะคะอยู่หน้าข้อความก็ได้อยู่หลังข้อความก็ได้แต่หน้าที่ของอนุประโยคก็คือขยายประโยคหลักขยายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะนี่คือประโยคซ้อนดังนั้นถ้าครูจะบอกว่าประโยคซ้อนเนี่ยมันแยกออกมาเป็น2ประโยคได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้แยกได้เพราะว่ามันมีประโยคที่มาขยายประโยคเนาะ เดี๋ยวครูขอย้อนสไลด์ไปนิดหนึ่งนะคะให้ดูตัวอย่างคำ เช่นสไลด์นี้เด็กๆเห็นนะคะ นักเรียนคนนั้นอ่านหนังสือคำว่าคนนั้นขยายอะไรคะ
ขยายนักเรียนค่ะ
คนนั้นขยายนักเรียนอันนี้เป็นแค่กลุ่มคำที่มาขยายคำใช่ไหมขยายประธานแต่ถ้าเป็นประโยคซ้อนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้คำหรือกลุ่มคำมาขยายละมันจะเอาประโยคมาขยายประโยคเลยนะคะ น้องกินหมูปิ้งมีอะไรขยายน้องไหม
ไม่มีค่ะ
แมวกระโดดมีอะไรขยายแมวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะเป็นคำเดียวเลยถ้าครูบอกแมวสามสีกระโดด สามสีก็จะขยาย
แมวค่ะ
แมวตัวเล็กกระโดดตัวเล็กก็จะขยาย
แมวค่ะ
ใช่เห็นไหมคะว่าคำว่าสามสีคำว่าตัวเล็กเนี้ยมันขยายแมวซึ่งแมวเป็นประธานของประโยคอันนี้คือประโยคสามัญ แต่ถ้าเป็นประโยคซ้อนปุ๊บสิ่งที่จะนำมาขยายไม่ใช่คำหรือกลุ่มคำแต่เป็น ประโยคนำอนุประโยคมาขยายประโยคหลัก พอเข้าใจไหมคะ
พอเข้าใจค่ะ
พอเข้าใจเดี๋ยวไปต่อเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะที่คุณพูดไม่เป็นความจริง ที่คุณพูดไม่เป็นความจริงประโยคหลักคือที่คุณพูดไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงเป็นภาคแสดง ที่คุณพูดเนี่ยเป็นประธานของประโยคหลัก แล้วเรามาสังเกตสีฟ้าสิคะที่คุณพูด คุณพูดคุณเป็นประธานพูดเป็นกริยา มีประธานมีกริยาแบบนี้สีฟ้าตรงนี้เป็นอะไรแล้วคะ
เป็นประธานค่ะ
คุณเป็นประธานพูดเป็นกริยามีภาคประธานมีภาคแสดงแบบนี้เป็นอะไรแล้วนะ เป็นประโยคแล้วใช่ไหม ภาคประธานภาคแสดงเป็นประโยคไหมคะ
เป็นค่ะ
สีฟ้าเนี่ยค่ะที่คุณพูดเป็นประโยคแล้ว แล้วเรานำตรงเนี้ยคำว่าคุณพูดอะค่ะมาทำเป็นภาคแสดงขอโทษค่ะมาทำเป็นภาคประธาน ของประโยคหลักประโยคหลักก็คือที่คุณพูดไม่เป็นความจริง สีฟ้าเนี่ยเป็นอนุประโยค อนุประโยคก็คือเป็นประโยคแล้วนะเอามาทำเป็นประธานของประโยคหลัก ฟังครูทันไหมคะ
ฟังทันค่ะ
โอเค ยังไม่ถามว่าเข้าใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเรื่อยๆก่อนนะคะ ต่อไปนะคะอนุประโยคทำหน้าที่เป็นกรรม เราต้องบอกเฟื่องฟ้าว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วย ประโยคหลักคือเราต้องบอกเฟื่องฟ้า ใช่ไหมเราต้องบอกเฟื่องฟ้าสีดำเป็นประโยคหลักบอกว่าอะไรบอกว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วย ตรงสีเขียวอะค่ะเป็นอนุประโยคหรือว่าเป็นประโยคย่อยนะคะณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยอันเนี้ยมันก็เป็นกรรมของกริยาบอกว่าณดลจะไปงานคืนนี้ด้วยเป็นกรรมของกริยาบอก บอกนี่เป็นกริยาของคำว่าเราใช่ไหมประธานคือเรากริยาคือบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาประโยคย่อยเนี่ยมาขยายประโยคใหญ่ซึ่งประโยคสีเขียวเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำหรือกลุ่มคำแต่มันเป็นประโยคไปแล้ว ใช่ไหมคะมันมีประธานก็คือณดล มีภาคแสดงก็คือจะไปงานด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ต่อก่อนนะ ต่อไปนะคะอนุประโยคทำหน้าที่เป็นหน่วยเติมเต็ม แพรดีใจที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ ประโยคหลักคืออะไรคะ
แพรดีใจ
ใช่ แพรดีใจอ่ะอันนี้คือประโยคหลัก สั้นๆก็เป็นประโยคได้ ถ้ามีประธานบวกภาคแสดง แพรดีใจอะไรเป็นประธานคะ
แพรค่ะ
อะไรเป็นภาคแสดงคะ
ดีใจค่ะ
แพรดีใจเนอะโอเคค่ะ ประโยคหลัก คราวนี้อนุประโยคคือสีแดงนะคะ ที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้ ที่สอบชิงทุนรัฐบาลได้เป็นอนุประโยค เป็นหน่วยเติมเต็มของกริยาดีใจนะคะ เป็นหน่วยเติมเต็มของกริยาดีใจ ซึ่งดีใจก็เป็นกริยาของประโยคหลัก ประโยคหลักคือแพรดีใจนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่มั่นใจตนเอง คนที่มั่นใจในตนเอง มักชอบ ขอโทษค่ะ คนที่ไม่มั่นใจในตนเองนะคะ มักชอบถามความคิดเห็นจากคนรอบข้าง ประโยคหลักคืออะไรคะ
คนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง
ประโยคหลัก ประโยคหลัก คนมักชอบถามความเห็นจากคนรอบข้าง อันนี้เป็นประโยคหลัก คราวนี้เราเอาประโยคย่อยมาขยายคน คนแบบไหนล่ะ คนที่ไม่มั่นใจตนเอง คนที่ไม่มั่นใจตนเอง ตรงนี้เป็นประโยคย่อยนะคะ ซึ่งไอ้คำว่าที่ไม่มั่นใจตนเองอะค่ะ มันนำมาขยายคำว่าอะไรคะ
ขยายคนค่ะ
มักชอบถามจากคนรอบข้าง
ฟังครูใหม่นะ คนที่ไม่มั่นใจตนเอง ไอ้สีส้มเนี่ยค่ะ ไม่มั่นใจในตนเองเนี่ย คำเนี้ย ประโยคเนี้ย มันมาขยายคำว่าอะไรคะ
คน
คุณค่ะ
คน มันมาขยายคำว่าคนซึ่งอยู่ข้างหน้ามัน และไอ้คำว่าคนเนี้ย มันเป็นประธานของประโยคหลักด้วย ประโยคหลักคือคนมักชอบถามความคิดเห็นจากคนรอบข้าง ใช่ไหมคะ ส่วนประโยคย่อยคำว่าที่ไม่มั่นใจตนเอง มันเป็นประโยคย่อยที่มาขยายคำว่าคนข้างหน้ามัน ซึ่งคนตรงนี้เป็นอะไรของประโยคหลัก
เป็นประธานค่ะ
ได้เป็นประธานของประโยคหลักนะคะไปต่อนะ ต่อไปค่ะประโยคซ้อนที่อนุประโยคทำหน้าที่ขยายกริยา ที่อนุประโยคก็คือประโยคย่อยทำหน้าที่ขยายคำกริยา เช่น เขาทำงานหนักจนล้มป่วย ประโยคหลักคืออะไรคะ
เขาทำงานหนัก
ใช่ เขาทำงานหนัก อะไรเป็นประธาน
เขา
เขา
เขา ภาคแสดงคือ
ทำงานหนัก
ทำงาน
ใช่
ค่ะ
เก่งมาก ทำงานหนัก ทำงานหนักเป็นภาคแสดงนะคะ หนักก็ขยายทำงานไปอีกนะคะ จนล้มป่วย จนเขาล้มป่วยอะเนาะคำว่าจนตรงนี้ก็เป็นแบบ เป็นจุดสังเกตนะคะ จนล้มป่วยประโยคย่อยคือเขาล้มป่วยอะนะคะ จนล้มป่วย ประโยคย่อย ล้มป่วยเพราะว่าทำอะไร
ทำงานค่ะ
แปลว่าล้มป่วยมาขยายคำกริยาของประโยคหลักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ล้มป่วยประโยคย่อยมาขยายกริยาของประโยคหลัก นะประโยคหลักเขาเป็นประธานทำงานเป็น กริยา ส่วนไอประโยคจนล้มป่วยเนี่ย อนุประโยคทำหน้าที่ขยายกริยา ของประโยคหลัก เข้าใจครูเอย่าไหมคะสไลด์นี้
เข้าใจค่ะ
เข้าใจว่าอนุประโยคมาขยายกริยาของประโยคหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก ต่อไปนะคะลูก ประโยคซ้อนเขาก็จะแบ่งเป็นอีก3ชนิด3ชนิดด้วยกันนะคะ 1. นามานุประโยค ตั้งใจฟังนะ นามานุประโยคคืออนุประโยคที่ทำหน้าที่เหมือนนามวลี นามวลีก็คือกลุ่มคำนาม กล่าวคืออาจจะเป็นประธาน เป็นกรรม เป็นหน่วยเติมเต็ม หรือว่าหน่วยเสริมความก็ได้นะคะ มีคำเชื่อมว่าที่ที่ว่าว่าให้นำหน้า ย้ำอีกหนึ่งครั้ง นามานุประโยค อนุประโยคทำหน้าที่เหมือนนามวลี ซึ่งนามวลีตรงนี้อาจจะไปอยู่ตรง ประธานกรรมก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ นามานุประโยค ที่เขาเล่ามานั้นถูกต้องแน่นอน ที่เขาเล่ามานั้นถูกต้องแน่นอน ประโยคย่อยคือที่เขาเล่ามานั้น ใช่ไหมคะ อันนี้คือประโยคย่อย ซึ่งประโยคย่อยตรงนี้ทำหน้าที่เป็นนามวลี ซึ่งนามวลีตรงนี้ อยู่ตรงตำแหน่งประธานของประโยค ที่เขาเล่ามานั้นเป็นประโยคแล้วนะคะ เป็นอนุประโยค แล้วก็เป็นนามวลี ซึ่งไปทำหน้าที่เป็นตำนาน เป็นประธานของประโยคหลัก ประโยคหลักก็คือที่เขาเล่ามานั้นถูกต้องแน่นอน พูดง่ายๆก็คืออนุประโยคไปทำหน้าที่นามวลี ซึ่งเป็นประธานของประโยค หลัก นะคะ ต่อมาฟ้าไม่ชอบให้ใครมาว่าครูของเธอ ฟ้าไม่ชอบอะไร ไม่ชอบให้ใครมาว่าครูของเธอ ประโยคย่อยข้างหลังเนี่ยค่ะ ให้ใครมาว่าครูของเธอทำหน้าที่เป็นอะไรของประโยคหลัก
เป็นกรรมค่ะ
เป็นกรรมของประโยคหลัก เป็นนามวลีที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคหลักนะคะ ครูดีใจ ครูดีใจที่นักเรียนสอบผ่าน นักเรียนสอบผ่านเป็นอนุประโยค เป็นอนุประโยคทำหน้าที่เป็นหน่วยเสริมความนะคะว่าดีใจดีใจเรื่องที่นักเรียนสอบผ่าน เป็นหน่วยเสริมความให้ประโยคหลัก นะคะ ผู้ช่วยคนนี้เป็นที่โปรดปรานของเจ้านาย อันนี้เป็นหน่วยเติมเต็ม เด็กๆจำหน่วยเติมเต็มที่ครูเคยสอนได้ไหมคะ เป็นเหมือนคล้ายเท่าคือ เป็นเหมือนคล้ายเท่าคือ จำได้ไหมที่บอกเอย่าเป็นครู ครูเป็นกรรมไหมคะ
เป็นค่ะ
ไม่ได้เป็นกรรมครูตัวนี้ก็คือครูเอย่านี่แหละเอย่าเป็นครู ครูเป็นหน่วยเติมเต็มนะคะพ่อเป็นตำรวจตำรวจเป็นกรรมไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นพ่อเป็นตำรวจตำรวจเป็นหน่วยเติมเต็มแม่เป็นพยาบาลพยาบาลเป็นกรรมไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะคะ ทิตาภาเป็นหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเป็นกรรมไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเป็นหน่วยเติมเต็มนะคะ ปวีสุดา ปวีสุดา เป็น นักเรียนชั้นม.3/10
เป็นหน่วยเติมเต็มค่ะ
เป็นหน่วยเติมเต็มนะคะโอเค ต่อไป พ่อแม่คือพระในบ้านของลูก
เป็นหน่วยเติมเต็มค่ะ
หน่วยเติมเต็มนะคะ โอเคค่ะ เท่า ชนาพร สูงเท่ายาย่ายาย่าเป็นกรรมไหม
ไม่เป็นค่ะ
นะคะไม่ได้เป็นกรรมแต่เป็นหน่วยเติมเต็มใช่ไหมคะเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือนะคะมนัญชยา เหมือนลิซ่าลิซ่าเป็นกรรมไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเป็นหน่วยเติมเต็มนะคะสรุปแล้วเป็นเหมือนคล้ายเท่าคือเป็นหน่วยเติมเต็มเนาะ เอย่าเป็นครูครูไม่เป็นกรรมครูเป็นหน่วยเติมเต็ม นะคะดังนั้นผู้ช่วยคนนี้เป็นที่โปรดปรานของเจ้านายที่โปรดปรานของเจ้านายก็เป็นอนุประโยคนะคะเป็นอนุประโยคเป็นนามวลีที่เป็นอนุประโยคทำหน้าที่เป็นหน่วยเติมเต็ม นะคะอันนี้คือนามานุประโยคก็คือ อนุประโยคหรือประโยคย่อยทำหน้าที่เหมือนกับนามวลีจะไปอยู่ในตำแหน่งประธานตำแหน่งกรรมก็ได้ นะคะ ต่อไป คุณานุประโยค คุณานุประโยคคืออนุประโยคทำหน้าที่ขยายนาม ขยายนามที่นำมาข้างหน้าอนุประโยคขยายนามที่อยู่ข้างหน้าตัวมันนะมักจะมีคำเชื่อมที่ว่าที่ซึ่งอัน แล้วก็ เป็นประธานของอนุประโยค ครูพูดใหม่ คุณานุประโยคนะคะก็คืออนุประโยคเนี่ยมันจะขยายนาม ซึ่ง อยู่ข้างหน้าตัวมันเองแล้วก็ นามนั้นเนี่ยก็เป็นประธานของตัวมันอะเป็นประธานของตัวมันนะคะ เช่น เสื้อที่พี่เปาใส่อยู่สวยมาก ประโยคหลักคืออะไรคะ
เสื้อที่พี่เปาใส่อยู่สวยมากค่ะ
ประโยคหลักคือเสื้อสวยมาก ประโยคหลักคือเสื้อสวยมาก เสื้อเป็นประธาน สวยมากเป็นภาคแสดง ใช่ไหมคะ คราวนี้ที่พี่เปาใส่อยู่ เสื้อที่พี่เปาใส่อยู่เป็นอนุประโยคหรือเป็นประโยคย่อยนั่นเองนะคะ คราวนี้ไอ้ที่พี่เปาใส่อยู่อ่ะ มันขยายคำว่าอะไรคะ
เสื้อ
มันขยายคำว่าเสื้อ ถูก มันขยายคำว่าเสื้อ ซึ่งเสื้อก็เป็นประธานของตัวมันเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ ก็พูดง่ายๆว่าอนุประโยคทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้ามัน แล้วก็คำนามที่อยู่ข้างหน้ามันก็คือเป็นประธานด้วยใช่ไหมคะ นี่คือคุณานุประโยค ต่อไปค่ะ ผลของการกระทำอันชั่วร้ายของผู้บริหารย่อมตกแก่ส่วนรวม ประโยคหลักคือ ผลของการกระทำย่อมตกแก่ส่วนรวม สีดำคือประโยคหลัก ประโยคย่อย อันชั่วร้ายของผู้บริหาร อันเนี้ยมันขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้ามัน อันชั่วร้ายของผู้บริหารขยายอะไรคะ
ผลของการกระทำค่ะ
ใช่ ขยายผลของการกระทำ ขยายนามที่อยู่ข้างหน้ามัน ซึ่งนามที่อยู่ข้างหน้ามันก็เป็นประธานของตัวมันเองด้วยนะคะ เห็นไหมว่าอนุประโยคไม่จำเป็นต้องอยู่ท้าย อยู่ข้างหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะคะ อันนี้คือคุณานุประโยคนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้ง คุณานุประโยค อนุประโยคทำหน้าที่ขยายนามที่อยู่ข้างหน้ามันนะคะ แล้วก็มันขยายนามที่อยู่ข้างหน้ามัน แล้วก็เป็นประธานของอนุประโยค เป็นประธานของประโยค เป็นประธานของอนุประโยคของตัวมันเองด้วยนะคะ ต่อไป แบบที่3 วิเศษณานุประโยค คืออนุประโยคทำหน้าที่อย่างวิเศษวลี วิเศษก็คือคำขยายจำได้ไหมลูก วิเศษคำขยายอาจจะเป็นสี สีแดง สีเขียว สีขาว เป็นรส หวานเปรี้ยวเค็ม เป็นกลิ่นหอม กลิ่นเหม็น เป็นอ้วน เป็นผอม เป็นลักษณะ เป็นจำนวนมากน้อย เป็นเร็ว เป็นช้า นะ วิเศษวลีนะคะ คือคำขยาย เป็นกลุ่มคำขยาย ซึ่งวิเศษณานุประโยคเนี่ย อนุประโยคจะมาขยายกริยาวลีค่ะ หรือมาขยายกริยานั่นแหละ พูดใหม่ ประโยคย่อยทำหน้าที่ขยายกริยาของประโยคหลัก เช่น เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพเลย ประโยคย่อยคือ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพเลยเนาะ ไอ้ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ย มันขยายอะไรคะ
ขยายเขาทำงานหามรุ่งหามค่ำค่ะ
ขยายการทำงานหามรุ่งหามค่ำก็คือทำงานหนักเกินไป ไปขยายภาคแสดงของ ประโยคหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปขยายกริยาวลีของประโยคหลักกริยาวลีของประโยคหลักคือทำงานหามรุ่งหามค่ำ ประธานของประโยคหลักคืออะไรคะ
เขาค่ะ
เขา
เขากริยาวลีของประโยคหลักคืออะไรคะ
ทำงานหามรุ่งหามค่ำค่ะ
ใช่ซึ่งอนุประโยคมันไปขยายตรงกริยาวลี ก็เลยเป็นวิเศษณานุประโยค นะคะ โอเค ยกตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะซึ่งวิเศษณานุประโยคเนี่ยอาจจะอยู่หน้าประโยคหรือหลังประโยคก็ได้บอกแล้วนะคะบอกแล้วว่าประโยคย่อยจะอยู่หน้าอยู่หลังอยู่ตรงไหนได้หมดนะคะเมื่อเขาทุจริตเราก็ต้องให้เขาออก เมื่อเขาทุจริตเราก็ต้องให้เขาออก นะคะ หรือเราก็ต้องให้เขาออกเมื่อเขาทุจริต ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ครูขอสรุปนะคะครูขอสรุปว่าประโยคซ้อน นะคะประโยคซ้อนจะมี ลักษณะเป็นเช่นไรประโยคซ้อนก็คือนำอนุประโยคมาขยายประโยคหลัก อนุประโยคคือประโยคย่อยนำมาขยายประโยคหลักจากที่ปกติเราใช้แค่คำมาขยายประโยคใช้กลุ่มคำมาขยายประโยคไม่ค่ะเราใช้ประโยคมาขยาย อะไรคะ
ประธานค่ะ
เอาประโยคย่อยมาขยายประโยคหลักซึ่งจะไปขยายตรงประธานจะไปขยายตรงกริยาหรือจะไปขยายตรงกรรมก็ได้หมด ถ้านำประโยคย่อยไปขยายกริยาวลีก็จะเป็น วิเศษณานุประโยคใช่ไหมคะซึ่งประโยคซ้อนเนี่ยก็จะมี3แบบก็คือจำได้ไหม นามา มีอะไรคะ
นามานุประโยคค่ะ
มีนามานุประโยคนะคะเดี๋ยวครูเปิดสไลด์ให้ดู นามานุประโยคอนุประโยคทำหน้าที่เหมือนนามวลีจะไปเป็นประธานไปเป็นกรรมของประโยคก็ได้นะคะอันนี้คือนามานุประโยคแบบที่2คุณานุประโยคอนุประโยคขยายนามที่อยู่ข้างหน้าอนุประโยคนะคะ แล้วก็เป็นประธานของอนุประโยคสุดท้ายค่ะวิเศษณานุประโยคก็คืออนุประโยคทำหน้าที่อย่างคำวิเศษขยายกริยาวลี นี่คือ3แบบนะคะนามานุประโยค คุณานุประโยควิเศษณานุประโยค อันนี้คือประโยคความซ้อนใช้อนุประโยคขยาย ประโยคหลัก สรุปอีกหนึ่งครั้งค่ะประโยคหลักเรียกอีกอย่างว่าอะไรคะ ประโยคหลัก
ความ
เรียกอย่างว่า
ประมุขประโยคค่ะ
มุขยะประโยค ประโยคย่อยเรียกอีกอย่างว่า
อนุประโยคค่ะ
อนุประโยคนะคะคราวนี้ประโยคซ้อนเราจะสังเกตได้ยังไง ประโยคซ้อนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีคำว่าผู้ที่ซึ่งอันว่านะคะ ผู้ที่ซึ่งอันว่าเขา บอกว่าเขาเล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังประโยคนั้นก็จะเป็นประโยคนะคะ ที่สอบได้ที่1ที่ได้รับรางวัลเรียนดีนะคะ ผู้ที่ได้รับการยกย่องอะไรก็ว่าไปนะคะ หลังคำเหล่านี้ผู้ที่ซึ่งอันว่า สังเกตได้ว่าเนี่ยจะเป็นจุดสังเกตของประโยคซ้อนนะคะ โอเค นักเรียน3/10มีใครอยากถามอะไรครูเอย่าไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนเรื่องประโยคซ้อนมากๆ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณสไลด์สวยๆจากเพจภาษาไทยไม่จักกะเดียม สวัสดีค่ะ